สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์หมอดูนำโชค กับช่อง มัลลิมณี Fortune Teller เป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะ ก็เอจะมีอยู่สองช่องก็คือช่องออนมณีจันทร์หมอดูนำโชค กับอีกช่องนึงก็คือช่องมัลลิมณี Fortune Teller นะคะ ก็ คลิปนี้นะคะจะมาทายดวงความรัก ทายดวงความรักคนโสดกับคนไม่โสดของราศีตุลในเดือนสิงหา ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นของชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลนะคะ ก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เอจะทำเป็นสอง part นะ part คนโสด หนุ่มโสด สาวโสด พ่อม่ายแม่ม่าย แล้วก็อีก part หนึ่งก็คือ part คนที่มีคู่แล้ว คนที่มีแฟนแล้ว หรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ สามารถใช้ดูได้ทั้งลัคนาตุลนะคะ ใช้ดูได้ทั้งลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ Oracle นะคะ Yes or no Yes or no Oracle card นะคะ หนึ่ง Turn on the light Turn on the light ไพ่ปีนเขา แล้วก็ไพ่ Take a better Invest in your spirit Path of the first Start anew นะคะ Love your body Love Love your body Say I am sorry. Fill the wall, fill the wall. Say thank you. As a love นะคะ ก็จะสมหวังในความรักเมื่อท้ายที่สุด คือคุณใบเนี้ยคือคุณน่ะ เป็นคนที่ตั้งความหวังในเรื่องความรักไว้ค่อนข้างสูงอ่ะ ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนสิงหาคมเนี้ย คุณจะได้พัฒนาความรักของตัวเองอ่ะให้สมหวังและมั่นคงได้ คุณเป็นคนที่คาดหวังกับเรื่องความรักไว้สูงมากอ่ะ คือคุณเป็นคนที่แบบความสุขในชีวิตของคุณเนี่ย คุณเอาไปยึดติดกับเรื่องความรัก คุณเป็นคนที่ตั้งเป้ากับเรื่องความรักไว้สูง และเหตุเนี้ย มันทำให้คุณป่วยเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าได้ง่ายมาก ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะ ถ้าความรักดีเนี่ย คุณก็จะตั้งใจทำงาน แต่ถ้าความรักไม่ดีเนี่ย คุณก็จะขี้เกียจทำงาน เพราะว่าคุณน่ะ ความสุขของคุณเนี่ย มันไปขึ้นกับความรักหมดเลย สำหรับความรักครั้งใหม่ของคุณในครั้งนี้มันจะสมหวังนะ ความรักของคุณน่ะ เปรียบได้กับต้นไม้ค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรักเธอ ยิ่งผ่าน ยิ่งเวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่เนี่ย ความสัมพันธ์ในความรักเนี่ยก็ยิ่งดีขึ้น ยิ่งสมหวัง ยิ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในอดีตเนี่ยคุณอ่ะบังคับคนรักมากจนเกินไป คุณทำกับคนรักเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงในละครสัตว์อ่ะ คือคุณเป็นคนที่แบบ น่าเบื่อ งี่เง่า ชอบบังคับ จอมบงการ นิสัย นิสัยของคุณน่ะ เป็นสิ่งที่คนรักไม่ชอบ คุณจู้จี้จุกจิกเจ้า เจ้ากี้เจ้าการเงี้ย เป็นคนที่แบบน่าเบื่อ น่ารำคาญ แต่ความรักครั้งนี้คุณจะได้เริ่มต้น จะได้เริ่มต้นที่ดีค่ะ เป็นความสุขเป็นรูปผีเสื้อค่ะ เป็นบัตเตอร์ฟลาย คุณจะได้เริ่มต้นความสุขในความรัก เป็นความรักที่ดี ส่วนใบนี้นะคะ Love Your Body ความรักครั้งนี้จะทำให้คุณเนี่ยลดน้ำหนักจนผอม คุณจะซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ ความรักครั้งนี้ในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะหมดเงินไปเยอะกับการซื้อเสื้อผ้า ความรักครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยสวยขึ้น ผอมลง สวยขึ้น จะได้เริ่มต้นความรักที่ดี จะมีความสุขในความรัก คุณจะลดน้ำหนัก คุณจะซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ซื้อสปาไปเข้าไปซื้อคอร์สสปา เพื่อที่จะทำสวยทำหล่อค่ะ แต่คุณก็ยังไม่ลืมคนรักเก่านะ คุณอยากจะ คุณน่ะอยากจะไปขออโหสิกรรมกับแฟนเก่าอ่ะ คนที่ว่าแบบ คนที่คุณไปทำให้เขาเจ็บช้ำอ่ะ คนที่คุณไปทำให้เขาร้องไห้ คนที่เขาร้องไห้เพราะคุณ คนที่คุณร้องไห้เพราะเขา คนที่เออจบลงไปแล้วแบบยังยังอะไรอาวรณ์กันอยู่อ่ะ คุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะ กับคนที่คุณคิดว่าใช่ คุณน่ะตั้งใจว่าจะ เติมเต็ม เติมเต็ม เติมเต็มความรักของคุณน่ะให้มันมากขึ้น คุณต้องการจะพัฒนาความรักไปถึงขั้นแต่งงาน แล้วก็ทางฝ่ายนั้นเนี่ยเขาก็รักคุณด้วย นั่นแปลว่าคุณจะสมหวังในความรักครั้งใหม่ กับความรักครั้งใหม่เนี่ยคุณจะสมหวังนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ทาโร่เจ็ดสิบแปดใบนะคะ เพแกน เออไม่ใช่ แมนก้าค่ะ แมนก้าทารอต แมนก้าแปลว่าการ์ตูนค่ะ คนวาดการ์ตูนญี่ปุ่นก็มาวาดไพ่ทาโร่ คุณมีเกณฑ์จะมีความรักต่างวัยนะ ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีความรักกับคนอายุน้อยกว่านะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะไม่สมหวังในความรักนะ แต่คุณก็ยังตัดใจ คือยังคุณยังตัดใจจากคนรักไม่ได้อะคุณก็ยังอยากให้เขากลับมาอยู่ คุณยังเจ็บช้ำกับอดีตรักอยู่ คุณยังรอให้เขากลับมา แต่โอกาสที่จะกลับมามันเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ความรักครั้งใหม่ที่มีเข้ามาเนี้ยมันก็มาช่วยเติมเต็มให้คุณเนี่ยมีความสุข คนที่คุณรักคนใหม่เนี่ยก็เป็นคนที่แบบเขาร้อนแรงอ่ะ เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีความร้อนแรงเหลือเกินอ่ะ มีความเป็นคนคุยเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนคุยเก่ง เขาหรือเธอช่างร้อนแรง ร้อนแรงเหลือเกินนะคะ มาดูไพ่ส่วนขยายนะคะ ด้วยอันนี้ เนี่ยคือคุณน่ะเป็นจอมบงการชอบบังคับยิ่งคุณบังคับเนี่ยเขาก็ยิ่งหนียิ่งคุณบังคับเนี่ยเพศตรงข้ามก็อึดอัดยิ่งคุณบังคับเนี่ยเพศตรงข้ามก็ยิ่งจะแบบเพ่นน่ะคุณเป็นคนชอบเอาชนะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นนะและคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเป็น คุณก็เลยจะโดนคนรักแทงข้างหลังอ่ะคือ คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนจอมบงการอ่ะ จู้จี้จุกจิกจู้จี้จุกจิกน่าเบื่อนิสัยน่าเบื่อน่ารำคาญไปซะทุกอย่างเลย ความรักของคุณน่ะเหมือนกับว่าเหมือนเสกโลโซกับเมียเลยนะความรักของคุณกับภรรยาของคุณความรักของคุณกับสามีของคุณเนี่ยมันเหมือนเสกโลโซกับการวิภากรมันมีคนเข้ามายุ่งวุ่นวายอ่ะความรักของคุณกับแฟนอ่ะมันมีคนเข้ามายุ่งวุ่นวายเยอะอ่ะมือที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมีมือที่สามมายุ่งมีมือที่สี่มายุ่งมีมือที่ห้ามายุ่งยุ่งจนวุ่นไปหมดเลยเป็นมหากาพย์อะไรประมาณเนี้ย นี่นะคะ ไฟได้จุดขึ้นแล้วนะคะไฟแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เอ๋มองว่า คือหลังจากนี้ความรักของคุณจะสมหวังนะคะความรักของคุณจะสมหวังค่ะ ทีนี้เรามาดูดวงของคนที่ แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วด้วยไพ่ ซิบิลล่า Oracle card นะคะซิบิลล่า คนที่มีแฟนแล้วคนที่มีแฟนแล้วหรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ หนึ่งได้ไพ่ คนบ้าอาละวาดนะคะ โมโหโทโส ก็สิบ โดนนินทาว่าร้าย ศัตรูมาขอมิตร คิวปิดน้อยนะคะ กามเทพ มีปัญหาทางด้านคดีความ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติหรืออาจจะได้รับใบยกย่องเกียรติคุณอาจจะได้รางวัลนาคาอวอร์ดรางวัลสถาปนิกดีเด่นหรือรางวัลเชิดชูเกียรติอะไรสักอย่างอะไรสักอย่าง มีความรักที่อบอุ่นค่ะมีเกณฑ์ได้ลูก คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะ มีเกณฑ์ได้รางวัลนะอาจจะเป็นรางวัลสุวรรณทองคำรางวัลนาคาอวอร์ดใบเกียรติบัตรใบเกียรติบัตรยกย่องผลงานมีเกณฑ์แบบ คือเหมือนมีเกณฑ์ได้รางวัลอ่ะคือคุณมีเกณฑ์ได้รางวัลชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ยจะได้รางวัลอะไรสักอย่างอาจจะเป็นรางวัลศิลปินยอดเยี่ยมรางวัลศิลปินยอดเยี่ยมรางวัลบุคลากรดีเด่นของบริษัทได้รับใบเกียรติคุณอะไรแบบนี้ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ ภรรยาของคุณอาจจะท้องหรือไม่คุณก็จะท้องอะค่ะคุณจะมีปัญหาทางด้านคดีความเข้ามานะ ความรักสมหวัง อันเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนคุณอะเพื่อนคุณอะไปก่อคดีแล้วคุณต้องไปประกันตัวก็ได้นะ ศัตรูจะศัตรูจะมาง้อ เป็นคนที่มีชื่อเสียงจนมีคนนินทาเพราะคุณดังมากดังจนมีคนนินทา คุณจะโมโหฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมโมโหเกลี้ยวกล่อมก็เลยทะเลาะกับเมีย อันทีนี้มาดูมาดูขยายนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนของคุณนะคะในกองนี้ เอ๋มองว่าได้ไพ่ได้ไพ่ดีนะ ได้ไพ่ค่อนข้างดีเลยอะ เมื่อมีความรักอะโลกของคุณเนี่ยมันสดใสคนคนนี้เป็นบ้านของคุณเป็นครอบครัวของคุณเขาเป็นคนคนนี้เป็นทุกๆอย่างของคุณเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะเขาเป็นเหมือนสวรรค์ของคุณเลยคุณรักเขามาก คุณอะพยายามที่จะศึกษาเรียนรู้เขานะ คุณพยายามที่จะศึกษาและพยายามทำความเข้าใจกับเขาแล้วคุณก็เชื่อว่าคนคนนี้จะอยู่เคียงข้างคุณในอนาคตแล้วก็จะช่วยให้คุณน่ะรวยได้ คุณกับเขาเนี่ยมีการวางแผนการร่วมกันนะคะมีการวางแผนทำธุรกิจร่วมกันแต่ณเวลานี้ตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีปัญหาทางด้านการเงินทั้งคู่เลยค่ะ ก็ทีนี้มาดูคำแนะนำนะคะ มาดูคำแนะนำแต่เอ๊มองว่าจริงๆแล้วอ่ะไพ่ก็ขึ้นค่อนข้างดีอยู่แล้วนะไพ่ขึ้นค่อนข้างดีอยู่แล้ว คำแนะนำนะคะไพ่คำแนะนำหมายความว่า ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรักคุณมากแล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกัน เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีความสนิทกันดีอยู่แล้วมีความรักให้กันอยู่แล้วแล้วก็ตัวคุณน่ะมีแววหมกมุ่นในเรื่องทางเพศมากจนเกินไปหรือเป็นคนเซ็กจัดนั่นเองคือสำหรับปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยมันจะดีขึ้นถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจปัญหาเรื่องการเงินเนื่องมาจากคุณน่ะหาเงินได้มากคุณก็ใช้มากนั่นเองค่ะนั่นคือปัญหาทางด้านการเงินก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะยังไงขอให้ ชาวราศีตุลโชคดีทุกท่านค่ะ